แช่เท้ามีหนังข้างๆก็ตัดหนังออกนะคะ
ครับ
หนังอย่างนี้ตัดออก ไม่เป็นไรจ้ะ ไม่เป็นไร ต้องปกติ หนังข้างๆถ้าเกิดมันแข็งบางทีมันจะทำให้เราเจ็บ หนูก็ต้องแช่น้ำแล้วก็ตัดหนังออก
หมายถึงอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหมครับทุกๆเดือน
ใช่ค่ะ ใช่ ก็ทำเองเนาะ ทำเองตัดเอง พี่เอ็มอยากให้หนูแบบตัดเล็บเป็นเนาะ หนูก็หากรรไกรปลายแหลมๆตัดหนังออกอย่างเงี้ย อือฮึ คราบพวกอย่างนี้เอาออกด้วยการสำลีกด รูด อือฮึ ที่มันเป็นหนอง อย่าปล่อยไว้ แผลโดนน้ำได้นะคะ แต่ถ้าเกิดตัดไปแล้วอย่าเพิ่งโดน อย่างนี้คือแผลเริ่มหายแล้ว อือฮึ อ่ะ หลับตา เก่งมาก 1 2 3 นะคะ 1 2 3 ลูกเก่งมาก ออกแล้วจ้ะ ใหญ่มาก 1 ชิ้น โอเค หลับตาก่อนนะ ถ้าหนูกลัวหนูหลับตา เสร็จแล้ว1ชิ้น ชิ้นที่2นะ เดี๋ยวพี่ต้องขอดูตำแหน่งก่อน โอเค เก่งมาก นิดนึงค่ะลูก อันนี้ค่อนข้างลึก 1 2 3นะคะ 1 2ถ้าสีผิวอยู่ตรงไหนก็คือเล็บอยู่ตรงนั้นเลย เก่งมาก ออกแล้วค่ะ หนูหลับตานิดนึง อย่าเพิ่งดูนะคะ เดี๋ยวหนูวูบวาบชิ้นใหญ่เลย ชิ้นใหญ่จริงๆ หลับตานิดนึง หลับตาอีกนิดนึง โอเค อ่ะ ดูได้ จบ หมด 2ชิ้นใหญ่ หนูกดให้เพียบหน่อย